กินข้าวบ้านเฮ้าส์ร้านอาหารที่เขาใหญ่ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่เขาใหญ่เลยเลือกทานอาหารที่ร้านนี้ มาดูกันว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง เปิดมาคือหลากหลายมาก นับรวมๆกันนี่มีเมนูถึง สองร้อย เมนูเลยเขาก็จะมีในส่วนของด้านนอก
ร้าน
ที่นั่งตกแต่งได้ feel บรรยากาศธรรมชาติมาก นอกจากนี้เนี่ยโซนบรรยากาศด้านในร้านเนี่ยก็ตกแต่งเป็นสไตล์บ้านๆไทยๆ
รู้สึก
ถึงบ้านเฮาของแท้เริ่มที่เมนูแรกส้มตำไทยต่อด้วยกุ้งทอดซอสมะขามที่เห็นสั่งกันเกือบทุกโต๊ะเลย
และ ต่อ
ไปกันต่อที่ข้าวผัดกุ้ง กุ้งนี่เด้งดึงดึงดึงเลย ต้มข่าไก่ และก็จะมีปีกไก่ทอดเกลือด้วย โดยรวมแล้วก็จะสั่งมาประมาณนี้ จัดก่อนเลยกุ้งทอดซอสมะขาม กุ้งเขามาเต็มคำมากทุกทานกับหอมเจียวคือฟินมาก
คน
อันนี้ปีกไก่ทอดคือไม่ไหวขอใช้มือแทะเลยละกัน
ฮะ เราสั่งข้าวเพิ่มสั่งเลย
ทานไปทานมาแฟนบอกว่าขอสั่งข้าวเพิ่มได้ไหมเขาให้กับข้าวมาจานใหญ่อยู่นะทุกคนสุดท้ายก็ต้องเพิ่มข้าวให้มันแมทช์กัน
คือ สุด
ตอนเด็กๆเขาไม่ชอบกินข้าวต้มข่าไก่เลยนะเว้ย โรงเรียนทำให้กินบ่อยเกิน โตมาอยากกินเฉยเลย
เล่านิทานเสร็จก็ซดต้มข่าไก่ต่อเลย โดยรวมแล้วเป็นร้านอาหารที่รสชาติดีเลยนะ แล้วราคาก็โอเคด้วย ใครที่มาเขาใหญ่และกำลังหาร้านอาหาร ก็แนะนำเลยแล้วว่าไม่ผิดหวังนะ นอกจากอาหารคาวเนี่ยเขาก็ยังจะมีขายพวกของหวานไอติมต่างๆ มีตู้เค้กด้วยแต่ว่าลืมถ่ายมา
ต่าง กินบ้านเฮ้าส์
เนี่ยจะเปิดทุกวันเวลา สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มสิบห้าจะมีพักเบรกช่วงประมาณสี่โมงไงถ้าจะไปเนี่ยเราแนะนำให้โทรสอบถามร้านก่อนได้เลย
แต่เหมือน ยัง